อธิบดีอัยการ สคช.ชี้ แม่ตั๊กไลฟ์สดขายของขายทอง บอกข้อมูลไม่ครบส่อคุก 1 ปีปรับอ่วมค่ะ โกศลวัฒน์อธิบดีอัยการ สคช.ชี้ แม่ตั๊กไลฟ์ขายทองบอกรายละเอียดไม่ครบส่อผิดกฎหมาย คุกไม่เกิน 1 ปี ปรับไม่เกิน 200,000 รับซื้อคืนถือเป็นการบรรเทาผลร้ายค่ะเมื่อวันที่ 25 กันยายน 67 นายโกศลวัฒน์ อินทุจันยง อธิบดีอัยการสำนักงานอัยการคุ้มครองสิทธิและช่วยเหลือทางกฎหมายและการบังคับคดี ให้ความเห็นในฐานะอัยการคุ้มครองผู้บริโภค ในประเด็นข้อกฎหมาย ร้านทองแม่ตั๊กขายทองเปอร์เซ็นต์ต่ำ เพราะผสมวัตถุอื่นให้แข็งตัวว่า เรื่องนี้ต้องไปดูกฎหมายคุ้มครองผู้บริโภคอย่างพรบคุ้มครองผู้บริโภคมาตรา 47 บัญญัติไว้อย่างน่าสนใจว่า ผู้ใดโดยเจตนาก่อให้เกิดความเข้าใจผิดในแหล่งกำเนิด สภาพ คุณภาพ ปริมาณ หรือสาระสำคัญประการอื่นอันเกี่ยวกับสินค้าหรือบริการ ไม่ว่าจะเป็นของตนเองหรือผู้อื่นโฆษณา หรือใช้ฉลากที่มีข้อความอันเป็นเท็จ หรือข้อความที่รู้ หรือข้อควรรู้อยู่แล้ว ว่าอาจก่อให้เกิดความเข้าใจผิดได้ เช่นว่านั้น ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน 6 เดือน ปรับไม่เกิน 100,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับผู้กระทำความผิดตามวรรคหนึ่งกระทำผิดซ้ำอีก ผู้กระทำต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน 1 ปี หรือปรับไม่เกิน 200,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ มาตรา 52 บัญญัติไว้อีกว่า ผู้ใดขายสินค้าที่ควบคุมฉลากตามมาตรา 30 โดยไม่มีฉลากหรือมีฉลากแต่ฉลากหรือการแสดงฉลากนั้นไม่ถูกต้อง หรือขายสินค้าที่มีฉลากที่คณะกรรมการว่าด้วยฉลากสั่งเลิกใช้ตามมาตรา 33 ทางนี้โดยรู้หรือควรรู้อยู่แล้วว่าการไม่มีฉลากหรือการแสดงฉลากดังกล่าวนั้นไม่ถูกต้องตามกฎหมาย ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน 6 เดือน หรือปรับไม่เกิน 100,000 หรือทั้งจำทั้งปรับถ้าการกระทำตามวรรคหนึ่งเป็นการกระทำของผู้ผลิตเพื่อขาย หรือผู้สั่งให้นำเข้ามาในราชอาณาจักรเพื่อขาย ผู้กระทำต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน 1 ปี หรือปรับไม่เกิน 200,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับนายโกศลวัฒน์กล่าวต่อว่า ตามกฎหมายระบุชัดเจนว่าการโฆษณาขายสินค้า อย่างประเด็นที่เป็นข่าวคือทองคำ การสื่อสารต้องชัดเจนว่าทองคำผสมอะไรน้ำหนักเท่าไหร่ ซื้อไปแล้วสามารถนำไปขายได้ในร้านทองทั่วไปหรือไม่ เรื่องนี้ถ้าสื่อสารชัดเจนปัญหาจะไม่เกิดขึ้น ส่วนในเรื่องของคดีความการไลฟ์ขายทองเป็นข่าว ถ้าผู้ขายไม่บอกราคาให้ชัดเจน แล้วในคลิปไลฟ์สดถูกเซฟเอาไว้ อันนี้เป็นพยานหลักฐานที่จะดำเนินคดีได้ ในส่วนที่ผู้ขายมีการประกาศว่า ผู้ที่ซื้อสามารถนำมาขายคืนได้ในราคาที่ซื้อไป ก็อาจจะถือได้ว่าเป็นการบรรเทาผลร้ายในการรับซื้อคืนแต่กระบวนการมันดำเนินการไปแล้ว ในส่วนความผิดถ้าไม่มีผู้เสียหายไปแจ้งความก็อาจจะไม่เป็นไร เพราะมีการรับซื้อคืนไม่มีผู้เสียหายแล้ว แต่ถ้าเกิดมีคนไปแจ้งความ พนักงานสอบสวนก็ต้องทำการสอบสวน ดูว่าในการไลฟ์ขายมีการปกปิดข้อเท็จจริงหรือไม่ ถ้าสอบสวนพบว่าอาจมีเข้าข่ายข้อหาฉ้อโกง หรืออาจจะถึงขั้นข้อหาฉ้อโกงประชาชน เพราะมีการไลฟ์ไปสู่ประชาชน ในตรงนี้อาจจะขึ้นอยู่กับจำนวนผู้เสียหาย และอีกข้อหาคือความผิดเกี่ยวกับการค้า ซึ่งจะเป็นความผิดหรือไม่ขึ้นอยู่กับพนักงานสอบสวน จะสอบสวนหาความจริงว่า มีการปิดบังข้อมูลอันสำคัญในการขายและดำเนินการตามกฎหมายต่อไป ในส่วนประเด็นผู้บริโภคออกมาร้องเรียนว่าเป็นทองปลอมด้วยความเข้าใจผิด และมีข่าวว่าจะมีการฟ้องร้องเอาผิดผู้บริโภคกลับ ถ้าจะฟ้องคงเป็นข้อหาหมิ่นประมาท แต่การที่จะฟ้องผู้บริโภคนั้นทางผู้ขายก็ควรต้องไปดูด้วยหรือไม่ว่า ในตอนไลฟ์ขายทองได้พูดอะไรออกมาบ้าง ได้ทำถูกต้องตามกฎหมายครบถ้วนหรือไม่นั่นเองค่ะ ถ้าผู้บริโภคถูกฟ้องหมิ่นประมาทเขาก็สามารถเข้าสู่ได้ หากเป็นการพูดคุยในกรอบข้อเท็จจริงและเป็นการปกป้องส่วนได้ส่วนเสียในฐานะผู้เสียหาย แต่ก็ต้องพึงระลึกไว้ว่าการพูดจาจะไปพูดใส่ความเกินจริงไม่ได้ค่ะ